โอเคเรามาแลกเงินต่อนะธนบัตร20 บาท2ฉบับครับ แบงค์20 2ใบนะ แลกเหรียญ10 บาทได้เท่าไหร่อันนี้เป็น40เหรียญ10 บาทก็ต้อง4เหรียญถูกต้องไหมฮะถึงจะได้40เท่ากัน นะครับ เขียนเป็นสีนี้ดีกว่าเนาะ ได้เป็น4เหรียญนะครับ ธนบัตร100 บาท1ฉบับก็คือ100ครับแลกเหรียญ5บาทได้20เหรียญครับ20คูณ5ได้100นะครับ ข้อที่3ครับเหรียญ10บาทกี่เหรียญเนี่ยถึงจะแลกธนบัตร50บาทได้2ฉบับ50บาท2ฉบับคือ100บาทครับฉะนั้นเหรียญกี่เหรียญถึงเหรียญ10บาทกี่เหรียญครับถึงจะได้100 10บาท10เหรียญเนาะ10บาท10เหรียญได้เท่ากับ100นะครับฉะนั้น50บาท2ฉบับก็ได้100เหมือนกัน ข้อที่4ครับ ธนบัตร50บาทกี่ฉบับถึงจะได้เท่ากับ20บาท10ฉบับ20บาท10ฉบับคือ200บาทคูณกันดูนะครับ20คูณ10ได้200ฉะนั้น50บาทก็ต้องได้4ฉบับครับ แบงค์50 4ใบครับ ข้อที่5ครับธนบัตร100บาทกี่ฉบับก็ไม่รู้ครับแลกธนบัตร50บาทได้60ได้6ฉบับครับ50บาท6ฉบับนี่มัน300เนาะฉะนั้นแบงค์ร้อยก็ต้อง3ใบครับง่ายๆเลยนะครับ ข้อที่6ครับ ธนบัตร500บาท1ฉบับแสดงว่า คือ500บาทนั่นเองนะครับแลก50บาทได้10ฉบับครับ เติม0ไปอีกตัวหนึ่งก็คือ ต้องคูณ10นะครับ ข้อที่7ครับ ธนบัตร100บาท4ฉบับก็คือ400เนาะ แลกธนบัตร50บาทอ๋อนี่ก็ต้องเท่าตัวครับ8ฉบับครับ ข้อที่8ธนบัตร100บาทกี่ฉบับก็ไม่รู้ครับแลกธนบัตร 1,000 บาทได้ฉบับเดียว ก็ต้องเป็น10ใช่ไหมครับเพิ่ม0ไปอีก1ตัวครับ100ถึงจะเท่ากับ 1,000 ฉะนั้น เพิ่ม0ไปอีก1ตัวก็คือ10นะครับเวลาเอาไปคูณ อะไรก็แล้วแต่มันจะเพิ่ม0เป็น1ตัวนะ10เนี่ย ข้อที่9นะครับธนบัตร500บาท4ฉบับมันกี่บาทเนี่ย500บาท4ฉบับ2ฉบับเป็น 1,000 4ฉบับก็เป็น 2,000 ครับ แลกธนบัตรได้20ฉบับนะเพราะ20คูณ100มันจะได้เท่ากับ 2,000 เหมือนกันนะครับ และข้อที่10ครับ ข้อที่10ธนบัตร20บาท5ฉบับ ก็เท่ากับ100บาทใช่ไหม และธนบัตร เอาเขียนโน้ตเอาไว้ก่อนได้เท่ากับ100แล้วนะ และธนบัตร50บาท4ฉบับ ก็เท่ากับ200ครับ รวมเป็น300บาทแล้วนะ แลกธนบัตร100บาทได้กี่ฉบับครับ แบงค์ร้อยเท่าไหร่ฉบับถึงจะได้300ครับก็3ฉบับ นะครับข้อ 11 ข้อ 12 นี่คำตอบได้เยอะนะครับได้เยอะนะครับตอบเองได้อิสระค่อนข้างจะมากครับครูจะตอบเป็นแนวทางไว้ให้นะครับ ธนบัตร50 บาทกี่ฉบับและธนบัตร100 บาทกี่ฉบับ ที่จะแลกธนบัตร 1,000 ได้1ฉบับฉะนั้น2อันนี้นะครับเอามารวมกันแล้วจะต้องได้1,000 บาทนะฉะนั้นมันมีความหลากหลายอยู่ถ้าเกิดเราไปตอบว่า500 บาท1 50อย่าง1ฉบับอย่างเงี้ย ที่เหลือ100 บาทมันอาจจะได้เยอะอะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง ครูจะตอบเป็น50 บาท10ฉบับกันแล้วกันครับ50 บาท10ฉบับกับ100 บาทมันจะต้องได้5ฉบับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ100 บาท5ฉบับจะเป็น500นะครับ และ50 บาทอีก10ฉบับก็เป็น500ครับ500บวก500ได้เท่าไหร่ ได้ 1,000 พอดีครับ โอเคนะแต่ตอบแตกต่างจากนี้ได้นะครับ ข้อที่12ธนบัตร20 บาทกี่ฉบับธนบัตร50 บาทกี่ฉบับและธนบัตร100 บาทกี่ฉบับที่จะเป็นแลกธนบัตร500 บาทได้ฉบับหนึ่ง ตอบได้เยอะเหมือนกันครับครูตอบเป็น20 บาท5ฉบับก็แล้วกันครับ5ฉบับก็จะได้100 บาท20 บาท5ฉบับได้100 บาทนะ งั้น ยังขาดอีก400ถูกต้องไหมงั้นธนบัตร50 บาทอีกสัก2ฉบับครับ2ฉบับก็จะเป็นอีก100 บาท นี่ก็จะเป็น100 บาทนะ และธนบัตร100 บาทอีก3ฉบับครับขออีกสัก3ฉบับ3ฉบับก็เป็น300ครับ รวมสิขอโทษทีครับ300รวมนะครับ เอาไฮไลท์มาไฮไลท์แล้วกันครับ100 100 300เป็น500 บาท นะครับ ฉะนั้น500เป็นแลก500ก็เลยได้ ธนบัตร25ใบ52ใบและ103ใบนะครับตอบได้แตกต่างจากนี้ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่157ครับ